ເອົາ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ກາບທັກທາຍສະບາຍດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເບິດສູ່ຄູ່ສູ່ຄົນ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ບໍ່ວ່າຊິຢູ່ໃນ ແລະກະຕ່າງປະເທດເນາະ ກໍຍິນດີຕ້ອນຮັບເຂົ້າສູ່ຊ່ອງບ່າວຕຽງທອງ Channel ຄືເກົ່າ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ມື້ນີ້ກໍມາພົບມາພໍ້ກັນເນາະ ຕອນ <coughs> ທ່ຽງໆ ບ່າຍໆ ກໍໄດ້ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ເວລາບ່າວຕຽງອັດຄລິບຢູ່ຕອນນີ້ກໍປະມານເກືອບທ່ຽງແລ້ວ 11 ໂມງ 40 ນາທີ. ຍັງບໍ່ໄດ້ນອນຢູ່ພີ່ນ້ອງ ມື້ຄືນນີ້ກໍນອນບໍ່ຫຼັບ ເພາະວ່າຕູ້ແມ່ເພິ່ນກະ ລາວຢາກເມື່ອຍໆແດ່ຈັກໜ້ອຍ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ແລ້ວກໍລາວລຸກຖ່າຍແດ່ມື້ຄືນນີ້ ກໍໄດ້ເບິ່ງເປັນຫ່ວງແມ່ແດ່ ແຕ່ວ່າຕອນນີ້ກໍໄຄໆແດ່ຈັກໜ້ອຍລະ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ຫາກໍມາແຕ່ຫາໝໍມື້ວານນີ້ ແຕ່ວ່າລາວກໍມັນເປັນຫຼາຍຢ່າງແດ່ນະ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ເປັນຄວາມດັນ ເບົາຫວານແດ່ ແລ້ວກໍອີ່ຫຍັງຫຼາຍສິ່ງຫຼາຍຢ່າງ ມັນກໍເລີຍເຮັດໃຫ້ <coughs> ເມື່ອຍແດ່ບາງຊ່ວງບາງຕອນ. ລາວກໍເປັນຫຼາຍຊ່ວງຢູ່ດອກ ເປັນແນວນີ້ກໍໄດ້ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ຊ່ວງເມື່ອຍຊ່ວງບໍ່. ໜຶ່ງກໍມາຈາກຫົວໃຈໂຕແດ່ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ລາວນະ ເປັນຫຼາຍຢ່າງເນາະ. ບ່າວຕຽງກໍຈັກຊິວ່າແນວໃດ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ມີແຕ່ຂອບມຸກຂອບໃຈເດີ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຫຼັງຈາກທີ່ບ່າວຕຽງອັດຄລິບໄປເມື່ອຄືນນີ້ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ຂໍຄວາມຊີ້ແນະ ຂໍຄວາມແນະນຳເນາະ ຈາກພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ຫຼືວ່າ FC ເບິດສູ່ຄູ່ສູ່ຄົນ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ກໍໄດ້ມີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງສົ່ງວິທີການຮັກສາ ວິທີການຄວບຄຸມອາຫານ ແລ້ວກໍອີກຫຼາຍໆຢ່າງເນາະ ທີ່ເພິ່ນສົ່ງມາໃຫ້ເບິ່ງ ແລ້ວກະມາແນະນຳເນາະ ບໍ່ວ່າຊິເປັນຢາສະໝຸນໄພ ບໍ່ວ່າຊິເປັນອີ່ຫຍັງກໍແລ້ວແຕ່ ເຮົາກໍເລືອກເບິ່ງ ເຮົາກໍຄັດສັນໂຕທີ່ດີທີ່ສຸດນັ້ນແຫຼະມາໃຫ້ແມ່ເນາະ ພີ່ນ້ອງເນາະ. ກະຢາກໃຫ້ເພິ່ນຢູ່ນຳເຮົາດົນໆນັ້ນແຫຼະ. ແຕ່ສ່ວນໃຫຍ່ຍາດຕິພີ່ນ້ອງ ພໍ່ແມ່ປ້າລຸງເພິ່ນກະ ສ່ວນໃຫຍ່ກະໃຫ້ຟອກ ແນະນຳໃຫ້ຟອກ ແຕ່ບາງຄົນກະຢ່າຟອກວ່າຊັ້ນເນາະ. ມັນກະມີກະສອງແງ່ຊີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງ ສອງແງ່ສອງມຸມເນາະ. ແຕ່ແມ່ບ່າວຕຽງນະ ເພິ່ນບໍ່ເລືອກ ບໍ່ຢາກຟອກບາດນີ້. <coughs> คือจังใดเพิ่นก็บ่อยากฟอกนะสิอยู่แบบ สู้แบบนี้ไปจน มื้อสุดท้ายพุ่นแหละ พี่น้องเอ้ย แต่ก็พังเบิ่งเฮาก็ยังว่ากันไปบ่ได้เนาะว่ามันเป็นแบบใด พี่น้องเอ้ยในหน้าตอนนี้เพิ่นก็ยัง โอเคอยู่ย่างไปหันไปนี่ก็ได้ถือว่า เมื่อยก็บ่ถึงกับว่าแฮงปานใด เนาะบ่ถึงกับว่านอนอยู่ซื่อนะเพิ่นก็พอไปนั่นนี่ได้อยู่แต่มันอยากเมื่อยๆแน่ ย่างไปนั่นไปนี่ก็เมื่อยพี่น้องเอ้ยเนาะก็เป็นธรรมดา มันมาแค่ลังหรือว่าไตมันทำงานน้อยลงมันก็เป็นแบบนี้ หมอก็บอกหมอก็เตือนอยู่พี่น้องเอ้ยแต่เฮาก็เฮ็ดแนวใด ในเมื่อมันได้เป็นแล้วเฮาก็ต้องทำใจรับมันเนาะแต่ในก็ขอขอบคุญขอบคุณขอบมกขอบใจหลายๆ พ่อแม่พี่น้องที่แนะนำโอ้อย่างล้นหลาม พี่น้องเอ้ย บ่เตียงก็สิคัดสรรเบิ่งว่าสิเอาตัวใดจังใดแบบใด เพิ่นก็แนะนำเบิดทั้งเรื่องอาหารการกินต้องกินแบบนี้แบบนี้ <coughs> บ่ให้กินแบบนั้นแบบนั้นเนาะกินแบบนี้ได้ดี มัน <coughs> ดีต่อไตต่อมะขลังเฮา พี่น้องเอ้ยแนวอื่นน่ะก็บ่โอเคปานใด เนาะก็หลายคนก็หลายว่ากันไปพี่น้องเอ้ย ทางเฮาก็สิเลือกแล้วก็สิคัดสรรเบิ่งเนาะ แต่ใดมันเหมาะสมกับแม่เฮา ก็คัดสรรตัวดีๆที่สุดนั่นแหละ ฝนมาแล้วพี่น้องเอ้ยบัดนี้ ป้าโต ฝนตกแล้วบัดนี้ ฝนหยุดได้พี่น้องเอ้ย ลูกสาวออกมานำแล้วเนาะ
ตุจ้าลูก
สุจ้าลูกหละมาดู
ตุจ้าก่อนตุจ้าก่อน
มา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 โดดโดดโดดอย่าให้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  ไปสิให้โอ้ ให้แท้นี่ลูกสาวก็ได้ ให้แท้
มึงลังแก็บนี่นะกินนมนะ
นึกบ่
นมลังแก็บ
ตัวก็อยู่ซื่อๆเลย
แล้วก็โตโปโป
อยากขึ้นแล้วก็อยากลงโอ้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  โอ้ เฮ็ดได้จะเฮ็ดได้
นอนแต่เช้าเลย
ตัวไอ้ครับครับดู โอ้ย
ไม่พออัดคลิปมา
มันแตกแล้วลูกบ่จับมัน สูงช้ำตกแตกปุ้ย ฝนก็สวดไปสวดมาพี่น้องเอ้ยเนาะ
คนชีวิตเลย เกี่ยวข้าวแล้ว
เกี่ยวเลย
ยัง เอาให้ละ
จะขึ้นต่อได้บ่ลง
มีตัวจะไปใกล้ลูกกใหม่มีทางเตะเลยน่ะมีวิน เนี่ยเอาเงินอันนี้มาชูกินนะป้าเจ้าคุณนะ
ตำมะฮงแล้ว
ทำมือห้องมาเลย
ตำมะฮงแล้ว
มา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 
มา มา
ยาดีกระเพาะ
ประตูไว้เจ๊
ตูนเข้าไว้ ปลาทอดปลาแทะก็มองมากินกับส้มตำ มาโล
อ้าวเว็บเลยดิ
ข่อยว่าอยู่คือจับมอง เอากันเลย
โอ้ย เฮ้ยเห็ดแบบไหนจะเห็ดหมดได้เด่น ฮะ
มาลงมา
ไปหมดได้เลย
เอาเจ๊
มันบ่กินนะอันนี้นะ
อ้าวหันมาพี่หันมา
คือมันมืดเนาะ
มากินข้าวมาได้หาน้องเนาะ
หมดละ
ไม่นอดข่อย
ยำคือรึพี่น้องเลย อย่าฉันบ่หันไปมันมืดก็ได้ หันมาจะเฮาก็ได้ มันมืดเด้
เจ้าไปเรียกบ่ไกล
มาเด้อกินข้าวเด้อประตูไม่ตู้
เอากระป๋องสปอนเซอร์มาวัดวันมาเก็ต
มา กินข้าวน้ำลูกน้ำหลาน
บอกกินแล้วบ่
กินนะบ่
เว้นทวีเพิ่นหามาให้ ชิ้นควายแห้งเต็มที่ แกงไว้นี่
กำลังกินข้าวพี่น้องเลย
มาเด้อมาเด้อ
กินข้าว ก็เช้าเลย
ทำไม่ว่านบ่
แม่วันเอามาให้เมื่อวาน ไปยังได้พอได้แต่ มาหุง ตอนเราก็ได้ มีเนี่ยฝากในตอนก็เล่นน้ำสวน
บ่ตายบ่ของเราเนาะ
ฮะ
ของเราบ่ตายเนาะ
บ่เราเห็ดเราคูนขึ้นเนี่ย เราเห็ดเป็นเนี่ย
ของเราเป็นชวนเป็นร่อง
เอ้าเขาก็คูณคือกัน
คูนแล้วเห็ดเป็นร่องอีกไร
ร่องน้ำ
เออ
เห็ดเป็นร่องน้ำไหล
มีลงน้ำเลย
อืม ใช่ว่าคูณมันบ่หุง แล้วมันซึมกับพื้นผมบ่
นั่งวิวได้เห็ดพุ่นน่ะ
บ่ให้น้ำอ่างเลยนะตกมาในน้ำไหลผ่านเลยนะได้
ก็ไหลผ่านอยู่ในของเราก็ไหลมันไหลออกอยู่มันจำเป็นอะไรจังหวะ
บ่ผ่าน
ทั้งลุ่ม
มันลงไปทางขอบมันซึมขอบบ่ดิ
เอาลง ก็อยู่ทั้งลุ่มมันแล้ว
หักมัน
มันห่างมันอยู่ลุ่ม
เป็นลบซะ
เป็นคลองขึ้น
ได้
คลองมันเขาปลูกมุกนะ
เลย ไม่เจน
น้องปรุงกินด้วยเจ๊
บ่ลงมีข่าวเลย
ข้าวเด้อ
กินข้าวเลยค่ะ
อยากนอนได้ติ่งขึ้นไปเงือบจังหน่อยกัน มือซุ่ม เอ๊
อย่างนี้
คักแท้
มันก็ตับ
เมื่อคืนนี่เขาเบิ่งมันเขาหัว
เผ็ดร้อนน่ะมียัง
กินลูกกิน
กินกินกิน กินดูละกิน
อุ่นเขาเย็นเนาะ เย็นบ่
แดดฮ้อนแล้วฝนตกพี่น้องเอ้ย ไปหาเงือบก่อนบัดนี้จะเล็กจังหน่อย เงือบก่อน พี่น้องอยากนอน พอดีมื้อนั้นก็ตื่นเช้าแล้วมื้อนั้น
ตื่นเช้าให้มันบ่ได้นอนเลย
มาบ่ได้นอนเลย ไปกินนั่นนะพี่น้อง เราไปกิน อาหาร ไปกินแกงเห็ดอยู่โรบินสัน
ปกติเรากินอันเห็ดอันชุดก็ยังเสียบท้องนั่นแหละตัว
กับปลากับอ่อมปลา
แกงเห็ดเผาะบ่
แล้วท้องเสียบัดนี้ก็ได้เมื่อย ก็ได้เมื่อย
เสียแล้วบ่เป็นหยังบ่ บ่เจ็บท้องบ่เสียแล้ว
บ่เป็นเนาะ
แซ่บแซ่บ
มันเป็นน้ำ
น้ำมันน้ำ
มันขึ้นร่างกายของ
ร่างกาย
ภูมิไปภูมิต้านทาน
เป็นน้ำลำไส้แล้วก็บ่ดีนะ ว่าลำไส้บ่ดีก็บ่เป็นหยัง
ใช่ นี่ใช่กินนะ
ใช่บ่เตะ แซ่บบ่ลูก
แซ่บ
กินเก่งแฮะน้อยๆ นี่ก็ได้
กินเอาได้ดีกว่าเจ้าของ
กินเก่งแท้
คืนนี้มันกินหลายก็วิวเจ้าจักกินข้าวเพิ่น
ไปซะพี่น้องเอ้ย ให้เพิ่นกินข้าวกินน้ำก่อน ไปพี่น้อง บ่เตียงก็ขอตัวไปพักผ่อนก่อนจักเล็กจักน้อยนะพี่น้องเนาะ พอได้พักสายตาจักเล็กจักน้อย เอาเข้าครัวก่อนพี่น้องเอ้ย มื้อนี้เนาะ เข้าครัว เฮ็ดอันน่ะ น้ำซาวข้าวใส่ไข่ให้แม่กินก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ เป็นน้ำต้มข้าวพี่น้องเอ้ย น้ำต้มข้าวเนาะ แล้วก็สิเอาสิตอกไข่ เอาแต่ไข่ขาวพี่น้องเอ้ย มา พี่น้องเอ้ย เอาต้มน้ำข้าวเดือดๆ เนาะ แล้วก็มาเทใส่ พี่น้องเอ้ย เดือดๆ เลย พดเดือดๆ จวดๆ เลยพี่น้องเอ้ย เดือดๆ เลย โอเค ตีให้มันสุกๆ อย่างนี้เนาะ โถ่ บาดนี้ วิตามินสูง พี่น้องเอ้ยเนาะ นี่อายทวน ทวน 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 สีหอมๆ ไป เรียบร้อย พี่น้องเอ้ย บัดนี้ ไปให้ตู้เมกินก่อนเนาะ เอา พี่น้องเอ้ย โอ้ย มีตู้เนาะ เป็นอะไรแน่เลยพี่น้องเอ้ย โอ้ สีฮ้อนๆ นี่ <coughs> มันก็เมื่อย ยังเมื่อยอยู่บ่
ย่างเขานี่ เชื่อเขา
ฮะ นี่ ตัวนี้แล้วมีแฮงนี่ พี่น้องเอ้ยเนาะ มีแฮง ค่อยๆ กิน ค่อยกิน นี่ก็มีแฮงแหละพี่น้องเอ้ย ฮ้อนเลย มันฮ้อน บ่ใช่ว่าจะเฮ็ดกินได้เขา
บ่ ของกะเฮ็ดบ่ได้เป็นตอนมานี่
เฮ็ดบ่ได้
ต้มน้ำข้าวใส่ไข่ขาวเนาะ น้ำใสติ่งๆ นี้ติ่งเฮ็ด มันบ่ได้ใส่ฮ้อนเนาะ
บ่แล้ว มันก็อันนั้นแหละนะ มันก็ไข่บ่สุกแล้วนะ
สุก
สุกอยู่บ่
อันนี้น้ำฮ้อนโพด มันเป็นแบบนี้นะ
ฮ้อนโพดแล้วก็
มันเป็นตอนแบบนี้นะ
ให้มันอันนั้น มันบ่สุกได้ก็มันบ่ดี เพิ่นว่า เอาไปต้มใหม่ก็ต้มให้มันสุกๆ ก็ได้
ถ้าเราใส่น้ำอุ่นๆ นะใสแล้ว
ເອົາ ຄືວ່າເຮົາປົກກະຕິນີ້ ມັນບໍ່ຮ້ອນນີ້ກໍໃຫ້ມັນເຢັນໆນີ້ ຈັບຖ້ວຍຍົກຈົວະເອືອກໆ ເອົາ ອົດບາດດຽວກໍໄດ້ຢູ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ແຕ່ອັນນີ້ມັນຮ້ອນແລ້ວຄ່ອຍ ຢ້ານວ່າມັນກິນຍາກ ກໍບໍ່ຍາກປານໃດດອກ ໄຂ່ກໍເຂົ້າຫອມໆຢູ່. ຄ່ອຍກິນໄປ.
ຍາກເນາະ ກິນແລ້ວມັນຫາກກິນລົງໄປ.
ເອົາ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ບ່າວຕຽງກໍເອົາເຂົ້າເອົານ້ຳໃຫ້ແມ່ກິນຮຽບຮ້ອຍ ກໍຊິຂໍໂຕພັກຜ່ອນກ່ອນຈັກໜ້ອຍພີ່ນ້ອງເອີຍ. ກໍຄືຊິບໍ່ໄດ້ໄປຂ້າງນອກດອກມື້ນີ້ກໍໄດ້ ຟັງເບິ່ງຕອນແລງໆພຸ້ນແຫຼະເນາະ. ຊິໄປຮັບເອົາລູກສາວເລີກໂຮງຮຽນ. ຈັ່ງໃດກໍຂອບບຸນຂອບຄຸນ ຂອບມົກຂອບໃຈຫຼາຍໆ FC ເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນທີ່ໃຫ້ກຳລັງແຮງໃຈ ແລະກໍຕິดตามຮັບຊົມໂດຍຕະຫຼອດມາເນາະ. ຈັ່ງໃດກໍຂໍຂອບມົກຂອບໃຈ ຢູ່ດີມີແຮງເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນເດີພີ່ນ້ອງເດີ ທີ່ແນະນຳສິ່ງດີໆໃຫ້ບ່າວຕຽງ ແລະກໍກັບແມ່ເນາະ ຊິໄດ້ນຳໄປປະຕິບັດໃຊ້ ເປັນແບບໃດກໍພີ່ນ້ອງເອີຍ ຈັ່ງຄ່ອຍເປັນຄ່ອຍໄປເລື້ອຍໆເນາະ. ມົກຂອບໃຈຫຼາຍໆ ຢູ່ດີມີແຮງເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນ ສະບາຍດີເດີພີ່ນ້ອງເດີ.